เสร็จแล้วครับตามคำเรียกร้องตามที่ผมรีวิวไปว่าถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นสภาพไหน ตามใจคุณครับอ่ะมาดูเลยครับ New Vespa สองพันยี่สิบสี่ ครับคันนี้เป็นตัว S นะครับหนึ่งสองห้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นโมเดลที่จะขายในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนี่มาดูครับ ดูภายนอกดูเหมือนเผินๆไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่มาดูนะครับอันนี้รถใหม่นะครับ นี่วันนั้นผมรีวิวไปก็มีการ test มีการอะไรด้วยแล้วก็วันนั้นเนี่ยไมล์รู้สึกจะสี่กิโลอันนี้ขับไปประมาณสิบกิโลเพราะว่ามีการ test ช่วงล่างด้วยอะไรพวกนี้ด้วย ดูกันครับ นี่นะ ตัว body เดิมๆครับแต่อย่างที่บอกครับเดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดูเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของคันนี้ที่แจ้งไปเลยบางคนที่ยังไม่ได้ดูนะก็คือว่าจะเจ้าของเนี่ยเป็นคน สูงเนี่ยประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบน้ำหนักประมาณสี่สิบกว่าคือเป็นคนตัวเล็กอ่ะ
ผู้หญิง
อ่าเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็อ่าเขาเรียกว่า สวยดูดีมีสไตล์แต่อยากขี่ เวสป้าไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาของคุณคืองานของเรามามาดูกันครับเดี๋ยวเอารถเลยให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้มีการโหลดโช้คหน้านะนี่ฮะ ความนิ่มประมาณนี้ นี่นะ ดูครับ อันนี้มีโหลดโช้คหน้าในสองนิ้วแล้วก็โช้คหลังเนี่ยโหลดประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งครับ แล้วก็มีการปาดเบาะ หา aero เดิมนะฮะนี่นี่นี่เบาะนี่มีการปาดท่อนหน้านะครับสไลด์เข้ามาแล้วก็ตัวหลังเนี่ยเป็นเดิมๆเพื่อเก็บความนุ่มเอาไว้ส่วนขาตั้งข้างเนี่ยใช้ตัวเดิมทำเลยนะ นี่ดูการจอดนะครับนี่ดูการจอดนะครับ นี่ ดูรถนะสวยนะครับประมาณนี้เลย ที่สำคัญคือโช้คหน้าเนี่ย เราเอาโช้คเดิมทำนะครับโช้คเดิมเนี่ยสามารถทำได้แล้วเรามาดูครับ นี่นะ ใช้โช้คเดิมทำทุกอย่างเลยใครต้องการที่จะโหลดหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วเนี่ยที่ร้านตอนนี้รับจบได้หมดเลยนะครับที่สำคัญเนี่ย ทำสามารถทำกลับเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับขาตั้งข้างเนี่ยเห็นไหมก็เป็นตัวเดิมนะครับลองมาดูนะแทบจะไม่มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับ นี่นะไม่มีตำหนิครับทุกอย่างดูเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับส่วนโช้คหลังก็มีการโหลดเห็นไหม นะครับลองมาดูจากด้านข้างเนี่ยจะจะเห็นชัดเลยว่าข้างหลังเนี่ยจะดูแบบ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนี่นะ นี่นะครับ นี่นะฝั่งนี้ครับด้านหลัง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องการทรงตัวนะครับบางทีเนี่ยเรายอมแลกในจุดนี้ไปแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะ
ป้ายแดง
ซื้อของอื่นเข้ามาเพิ่มเติมต้องการจะใช้ของเดิมทำไม่อยากจะแกะของเดิมไปเก็บไว้แล้วเดี๋ยวหายก็คือใช้ของเดิมทำไปเลยและที่สำคัญที่ร้านคือสามารถทำกับเดิมๆได้ด้วยทั้งเบาะทั้งอะไรก็ทำกับเดิมๆได้นะครับที่สำคัญคือสิ่งที่ได้ไปคือความปลอดภัยนะครับรถดีแล้วแพงแล้วบางทีเราอาจจะใส่เรื่องของความปลอดภัยเข้าไปด้วยถ้ามันรถรถบางคันเนี่ยมันสวยแต่มันไม่ได้เหมาะกับเจ้าของรถทุกคนแต่นี่เราก็ทำให้เหมาะกับทุกคนแล้วกันคันนี้รวมๆแล้วก็หมดไปที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้เลย
สามพันมีทอน
สามพัน มีทอนครับชุดนี้สามารถเอามาใครสนใจก็สามารถเชิญได้เลยครับใช้เวลาทำประมาณสองวันตั้งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นมารับได้เลยครับก็จริงๆอ่ะเราสามารถรับทำจบรถทุกรุ่นทุกแบบนะครับตามนี้เลยแล้วเจอกันครับครั้งหน้าช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ
Geleng kepala digeleng-geleng, giginya lagi geleng. Kalau ada Jamila, ku jatuh cinta. Tante ajak dugem dong, tante culik aku dong. Aku pilih mama muda. Jangan salah pasangan, biar janda, biar janda. Tante culik aku dong.